ได้เลยเนาะ
เล่นเลย
แต่ไม่แต่คือปกติอะมันก็ไม่ได้ปิดเลยจนมีอยู่วันหนึ่งอะไป on ที่คอมพิวเตอร์ใช่ป่ะแล้วก็ log out ออกแล้วลองไปตีที่ออกไอ้มอนิเตอร์เข้าไม่ได้เลย ใช่ ก็เลยงงว่าเออมันเป็นเพราะอะไร
อืมเป็นไงบ้างครับ
นั้น
KenSmith ตัวนี้
KenSmith ตัวนี้ส่วนแรกคือ
อืม
เล่นง่ายข้อหนึ่ง touching ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
อืมไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยโอนใหม่แล้วกันเนาะ โอเค
แล้ว sound ก็ออกมา
ค่ะ
เหมือนกับ
ขอบคุณมากค่ะ
sound ค่อนข้างจะดูเต็มเต็มหน่อย มี low กับ mid ที่ค่อนข้างสมดุลกันดี
ครับอืม
เสียงก็มีความนิ่งอยู่ในระดับที่ ถือว่าแบบ ดูแล้วคุ้มราคา
น่าพอใจกล้องลง กล้องลงครับไม่เป็นไร ต่อได้ครับต่อได้
บางทีคนเล่นอาจจะเล่นไม่ค่อยดี
อ๋อ
ก็ระบบมันก็เยอะด้วยแหละ มีทั้งโทนทั้ง 3 ตัวแล้วก็การ pan pickup
ครับ
บางทีก็ ถ้าเรา pan มาฝั่งนี้เยอะๆเราอาจจะได้ sound ที่แบบว่าอาจจะคุ้นๆกับไปทาง Fender บ้าง
อืม
แล้ว sound อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพอปิกอัพมาทางนี้เยอะๆด้วยความที่ว่าปิกอัพมันค่อนข้างแรง
ข้างหลัง
หลักการจะดูคล้ายๆเหมือนพวก jazz bass ที่มีแบบ ที่แบบ pan ไป pan มาได้ ก็จะ
อืม
ค่อนข้างได้หลายทางเหมือนกัน
ปลายทางกว้าง
กว้างมีความกว้างอยู่
อืม
แล้วก็ถ้าเราปรับ low ขึ้นมา จะเห็นได้ว่าแบบ pick up ทุกอย่างก็ค่อนข้าง ปรับได้เยอะ เพิ่มปรับได้แค่นิดเดียวก็เห็นผลแล้วล่ะ
ใช่ ปิกอัพค่อนข้างแรง
ถ้าคิดว่าต้องแบบ sound ถามว่า sound แบบนี้แบบดีแล้วเหมาะก็เหมาะกับหลาย ๆ ทางด้วย แบบว่าด้วยความที่ว่า KenSmith ก็ เหมาะกับทางที่อาจจะเล่นแบบในเชิงที่มีความเป็นแจ๊สหรือมีความฟิวชั่นด้วย พวกนี้ก็จะแบบ ถ้าใครมาทางนี้เบสตัวนี้ก็คำตอบที่ดีมาก
อืม
แต่ถ้าถามว่าเล่นแนวอื่นได้ไหมก็เล่นยังเล่นได้อยู่ เพราะว่าการ pan pickup ไปมาก็ยังแบบว่าสามารถปรับ character ไปมาให้มี character อื่น ๆ ที่สามารถใช้งานได้ อย่างนี้ปรับไม่เยอะก็ เฟก็ sound อาจจะมีความเป็น Fender ด้วยอะไรแบบนี้สามารถทำได้ปรับได้เยอะ
อืมคือปรับได้ค่อนข้างกว้างครับ
ปรับได้กว้างก็เสียงถือว่าดี
อืม
ใช้แล้วสนุก
แล้ว sound ส่วนตัวที่ชอบปรับประมาณไหนครับ
sound ส่วนตัว
อ่า
ไม่ค่อยรู้นะแบบบางทีแบบ หลังๆเริ่มค่อนข้าง ความจริงมันติดมาแต่ก่อนแล้วเราว่าไม่ค่อยแคร์
อืม
sound ที่เล่นมากเท่าไหร่แบบ เหมือนว่าเวลาวิ่งอยู่บนเวทีไม่ค่อยอยู่หน้าตู้ตัวเองเงี้ยไปไกลๆอ่ะ
ครับ
หรือว่าไม่ไปไม่ไกลก็ แต่ถามว่า default ตัวนี้ก็ค่อนข้าง
ดีอยู่แล้ว
มันก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วมันปรับได้เยอะมันก็สนุกสนานที่จะปรับแบบว่าถ้า
อืม
low เรื่องกว่านิดนึงก็
นี่คือไม่ได้ boost อะไรมาเลย boost low ออกมานิดเดียวครับ อืม โอเคนี่คือคร่าวๆแล้วกันครับขอบคุณครับ
ประมาณ ครับผม